สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ มาดูกันนะคะ หัวข้อนี้จะเป็นความรักในเดือนพฤศจิกายน หกห้า ทั้งเดือนเลยเนาะ มาดูซิว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง แม่หมอจะดูหัวข้อคนโสดแล้วก็ตามมาที่คนมีคู่นะคะ คนโสดก็คือคนที่โสดมีคนคุยนะคะ หรือว่าโสดสนิทเลยก็ได้นะคะ อืมมีคนคุยหรือว่ายังไม่ได้มีสถานะที่มันชัดเจนนั่นแหละนะคะ เรียกโสดนะ โอเค มาขอพลังงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คนโสดนะ มาดูซิว่าคุณเป็นยังไงกันบ้าง แม่หมอจะดูพลังงานคุณก่อนนะคะ มา เดทใบแรกมาเลยนะคะ เก้าคาถานะคะ แล้วก็หกคาถานะ คนโสดราศีตุลลัคนาตุลก่อนหน้านี้อาจจะเพิ่งโสดมาก็ได้ด้วยนะคะ มันมีเกณฑ์การจบการจากการเลิกลาหย่าร้างการจบสิ้นความสัมพันธ์หรือจบสิ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ การถูกทิ้งถูกเทถูกบูลลี่ หรือทำให้รู้สึกเหงารู้สึกเปล่าเปลี่ยวรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวสู้คนเดียวแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่เดี๋ยวสักระยะหนึ่งนะทนไปก่อนนะ เดี๋ยวคุณจะได้รับชัยชนะไม่ว่าสิ่งใดๆก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ทุกๆอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น จะมีคนเข้าอกเข้าใจคุณมากขึ้น ถ้ากรณีในเรื่องของงานนะ โดนบูลลี่ถูกทิ้งถูกเทอะไรก็ตามแต่นะ การลาออกจากงานการจบจากธุรกิจอะไรแบบนี้นะ ความรู้สึกเหงารู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียวสู้คนเดียวแบบนี้เป็นต้น เดี๋ยวอีกหน่อยจะมีคนเข้าใจคุณนะคะ แล้วก็ให้การสนับสนุนคุณมากขึ้น แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คาดหวังมากขึ้นแบบนี้เป็นต้น เพียงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลานะ มันอาจจะไม่ได้รวดเร็วนะคะ เออ มันอาจจะไม่ได้รวดเร็วนะ บางอย่างจบสิ้นแล้ว แล้วก็การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณด้วยนะคะ เออ ต้องอดทนสักระยะหนึ่งเนาะ โอเค มาดูต่อนะที่สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์บ้างนะคะ ของคนโสดราศีตุลลัคนาตุล สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์พวกคุณจะเป็นยังไงมาดูกันนะคะ สามดาบ หนึ่งเหรียญ ห้าถ้วย สองคทา ควีนเหรียญนะคะ โอเคนะ เอ่อ อย่างที่บอกไปนะคะ มีเกณฑ์การจบสิ้นในเรื่องของความรัก มีประเด็นดราม่าขึ้นกัน ก่อนหน้านี้ค่อนข้างคาดหวังกับในเรื่องของความรักมากๆนะคะ คาดหวังว่าจะเป็นคนที่ใช่ คาดหวังว่าจะเป็นคนที่ที่ดีที่สุดอะไรแบบนี้ แต่มันเกิดการผิดพลาด เกิดการผิดหวังขึ้นมานะ การมีประเด็นดราม่าเกิดความเจ็บปวดนะ ความ เอ่อความทุกข์นะมีความทุกข์มากมีความเศร้ามากนะในเรื่องของประเด็นความรักคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินพฤษภมังกรกันชาวธาตุน้ำนะ กรกฎมีนพิจิกแล้วก็ชาวธาตุลมเมษสิงห์เออแล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะอืมนะเนี่ยอาจจะผิดหวังในเรื่องราวของความรักมาอย่างที่บอกแหละบางคนเพิ่งโสดมาใหม่ๆเลยก็ได้นะแต่เดี๋ยวสักระยะหนึ่งคุณจะมีในเรื่องของการสานความสัมพันธ์ใหม่ๆคุณอาจจะเจอกันในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะเอ่ออาจจะเจอกันในโลกออนไลน์คุณจะเห็นความหวังใหม่ๆในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักอาจจะเจอกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือว่าชาวธาตุดินพฤษภมังกรกันอีกรอบหนึ่งก็ได้ด้วยนะคะ มาดูกันนะคะว่าคนคนนี้เขาเป็นใครดูพลังงานเขาหน่อยนะคะอืม คนที่คุณจะได้สานความสัมพันธ์ใหม่นะเขาเป็นใครนะ เป็น King of Wands เป็นเจ็ดคทา เป็นหกเหรียญ เป็น The Moon นะคะ เป็นแปดคทาโอ้สุดยอดนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรคล่องแคล่วว่องไวมากๆเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะในเรื่องของการบริหารการจัดการค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์นะเป็นคนที่เป็นผู้นำหรือว่าเขาอาจจะทำงานหน้าที่การงานที่สูงก็ได้นะแต่ชีวิตของเขาอาจจะมีในเรื่องของความวุ่นวายหรือมีอุปสรรคในชีวิตเข้ามาค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างจะเหนื่อยกับในเรื่องของการงานก็ได้ด้วยเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นหรือตัวเขาเองได้รับการช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาก็ได้เป็นสายเปย์ด้วยก็ได้นะคะชอบให้นะชอบให้ชอบเปย์คนอื่นแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะอืมบางครั้งก็เป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะวิตกจริตนะหรือจิตตกอะนะเออมีความหวาดระแวงมีความกลัวกังวลใจอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบนี้ด้วยนะเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยหยุดนิ่งนะคะรักในเรื่องของการเดินทางการติดต่อสื่อสารหรือการเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาหรือทำงานอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาแบบนี้เป็นต้นด้วยนะงานเขาค่อนข้างเยอะแล้วมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการขยับขยายการเดินทางการขับเคลื่อนเข้ามาในชีวิตของเขาแบบนี้เป็นต้น หรืออีกในมุมหนึ่งนะคะมันมีอาจจะเป็นในเรื่องของสภาวะของคนเก่ากลับมาขอโอกาสด้วยก็ได้ถ้ากรณีคนเก่ากลับมานะมันมีความคิดถึงมันมีการรอคอยอยู่นะอยากมาสานความสัมพันธ์ใหม่แบบนี้เป็นต้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ที่ตัวของคุณเองนะเราเลือกเลือกได้นะคะว่าจะเอาคนเก่าหรือจะเอาคนใหม่แบบนี้เป็นต้นเก่าไม่เอาก็คือไม่เอาจบเนาะเราก็ไปมองโฟกัสที่คนใหม่ๆนะมาดูแล้วว่าคุณและเขาจะได้คบกันไหมนะคะจะได้คบกับคนคนนี้ไหมมาดูกันนะ โอ้โห อัศวินถ้วยนะคะ ห้าคทา หนึ่งดาบนะ อ่า ได้คบกันมันมีการมาจีบกันนะคะ มันมาจีบกันแต่ว่าสิ่งที่แม่หมอเห็นมันมีในเรื่องของทัศนคติ มีบางสิ่งบางอย่างที่มันแตกต่างกันที่มันต้องใช้เวลาการปรับจูนกันนะคะ มันมีในเรื่องของการเอาชนะคะคานเอาชนะจิตใจกันแบบนี้เป็นต้น สิ่งที่ต้องเป็นแบบนั้นคืออะไร มันมีความต่าง มันมีความคิดเห็นต่างก็ได้นะ เออ อาจจะต้องใช้ใช้การเอาชนะจิตใจกันเกิดขึ้นแบบนี้เป็นต้น นะคะ เออ มันมีความความไม่เหมือนกันหรือว่ามันมีความขัดแย้งกันนั่นแหละ ถามว่าได้คบกันไหม ได้คบกันนะ มันจะคบกันในแนวแนวนี้แหละนะ การเอาชนะจิตใจอย่างที่บอกแหละ ถ้าสมมติว่าเป็นกรณีคนเก่าก็เหมือนกัน เคยทะเลาะกันไปก็จะเอากลับมาเอาชนะใจให้ได้แบบนี้เป็นต้น ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่คุณเลยนะ มาดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ คุณและเขาคบกันดีกว่านะ มาดูซิว่าถ้าคุณคบกับคนคนนี้แล้วนะ ชีวิตคุณจะดีไหม ชีวิตคุณจะเป็นยังไง จะเจออะไร จะเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ในขณะที่คบกันบ้าง มาดูกันนะคะ เก้าดาบ สามถ้วย The World หนึ่งถ้วย แล้วก็ Page of Wands นะคะอืมจบกันไม่ลงหรอกนะ เดี๋ยวได้มาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรกันนะ เข้ากันได้ไหม เข้ากันได้ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างแหละ ที่มันก็มีเรื่องเครียดๆบ้างนะคะ มันมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันบ้าง มันมีเรื่องที่ทำให้คิดมากบ้างนะคะ แต่สุดท้ายแล้วโดยรวมแล้วคุณค่อนข้างที่จะมีความสุขอยู่นะ นะคะ มันมีความสุข มันมีความรักอยู่ตรงนั้น มันมีความโรแมนติก มันมีความเข้ากันได้อยู่ด้วยนะคะ มันไม่เชิงว่า เอ่อมันจะมีอะไรแย่ๆสักทีเดียว อย่างว่านะ มันเป็นเรื่องปกตินะในชีวิตคู่ มันไม่มีอะไรที่มันสวยหรูไปซะทุกเรื่องนะ อันนั้นมันเป็นเรื่องเพ้อฝันนะ มันจะต้องมีบ้างแหละในเรื่องของความเจ็บปวด ในเรื่องของความเครียดอะไรบางอย่างนะ นะคะ สุดท้ายก็เดี๋ยวมีเกณฑ์กลับมาเนี่ย เริ่มต้นมีความสดใสซึ่งกันและกันแบบนี้เป็นต้นนะ รักกันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ มาดูกันนะว่าคุณเจอกับคนคนนี้ที่ไหนนะคะ มาดูกันนะ สี่เหรียญ อืม เจอ เจอที่ไหน เจอที่สถาบันการเงินก็ได้นะ เจอในขณะที่ เหมือนสถานการณ์ก็ได้นะ คุณกำลังอยู่กับตัวเองมากๆ ใครบางคนคุณและเขาก็ได้นะ กำลัง อยู่กับตัวเองมาก คือหมายถึงว่าไม่ค่อยยังไม่เปิดใจ เออ อาจจะเป็นช่วงส-, สภาวะนั้นก็ได้ที่เขาเข้ามา ที่คุณจะเจอกันนะ มาดูกัน ถึงว่ามันมีเกณฑ์ที่จะต้องเอาชนะใจกันไงนะคะ คุณอาจจะแบบไม่เปิดใจก็ได้นะ มาดูกันต่อนะคะ ว่าความรู้สึกนึกคิดกันบ้างแล้วกันว่า คนคนนี้เห็นคุณครั้งแรกคิดแล้วรู้สึกยังไงนะคะ โอ้ อยากคุยด้วยเลยนะคะ เออจัดเมนขึ้นมานะคะ แม่หมอมองว่าเขาอยากคุยกับคุณนะคะ อยากคุยกับคุณ อยาก อยากเขาเรียกอะไรนะ อยากปลอบใจ หรือว่ามันเป็นเขาเรียก จะว่าเป็นที่ปรึกษาได้ไหม มันเรียกว่าอยากเยียวยาจิตใจคุณให้ดีขึ้นน่ะ ตัวคุณเองอาจจะเนี่ยมีปัญหามาก็ได้นะคะ มีเรื่องมีราวมา มีความทุกข์กายทุกข์ใจมานะคะ เขาอยากจะพูดให้คุณรู้สึกดีขึ้น อืม อันนี้สิ่งที่เขาเห็น เห็นคุณนะ เออ เห็นคุณครั้งแรกนะคะ อืม หรือเขาอาจจะมองว่า อืม คุณเป็นคนพูดเก่งก็ได้นะ <laughs> อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า อืม นะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนั่นแหละนะคะ มาดูคุณบ้างนะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขานะคะ เห็นเขาครั้งแรกนะคะ อืม โอเค คุณมองว่าเขาดูสง่างามอยู่นะ นะคะ คุณมองว่าเขาดูสง่างาม ดูเป็นคนที่มีเงินไหม เออ ดูเป็นคนที่มีเงิน หรือว่าดูเป็นคนที่หาเงินเก่งก็ได้นะ หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินเงินนั่นแหละ มันไปเกี่ยวข้องกับการเงิน หรือว่าดูแล้วเป็นคนที่มีอารมณ์ที่มั่นคง ดูนิ่งๆก็ได้ ดูสง่างาม ดูนิ่งๆแบบนี้เป็นต้น โอเค ประมาณนี้สำหรับคนโสด แม่หมอขอไปต่อกันที่คนมีคู่นะคะ มาดูซิว่าคนมีคู่ชาวราศีตุลลัคนาตุลพวกคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาดูกัน คนมีคู่ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะ ขอสับไพ่ก่อน มาเลย ขอพลังงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลที่มีคู่ พวกคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ควีนเหรียญ สองคทา สามถ้วย ดูดูเป็นคนหลั่นล้ามากเลยเนาะ <laughs> ตุลที่มีคู่เนี่ยนะ ตัวคุณดูเป็นคนหลั่นล้านะ ชอบเข้าสังคม ชอบเฮฮาปาร์ตี้ ชอบแบบอยู่กับเพื่อนกับฝูง ชอบมีความสุขสนุกสนานอะไรแบบนี้แหละนะ ในเรื่องของการเงินดีนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยการเงินดีมากๆเลยนะ เอ่อ การเงินไม่ขาดมือหรอกหยิบจับอะไรมักเป็นเงินเป็นทองด้วยซ้ำนะ แล้วเป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่ได้เงินมาได้หลายๆทางด้วยก็ได้นะ สำหรับบางคนบางท่านนะคะ เนี่ยการเงินค่อนข้างโอเคหน่อยนะคะ ก่อนหน้านี้นะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของสำหรับบางคนกำลังมองงานใหม่ๆไหมมองธุรกิจใหม่ๆไหมกำลังจะเริ่มต้นอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ หรือว่าบางคนทำธุรกิจออนไลน์แม่หมอมองว่ามันจะมีในเรื่องที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะ อาจจะมีโอกาสดีเข้ามาหรือว่ามันมีในเรื่องของการประสบความสำเร็จการได้รับข่าวดีก็ได้อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณแบบมีความชื่นบานร่าเริงเบิกบานใจอะไรแบบนี้เป็นต้น มาดูสถานเอ่อมาดูพลังงานคู่คุณบ้างนะชาวราศีตุลลัคนาตุลคู่คุณเป็นยังไงนะคะ สี่ถ้วย Wheel of Fortune สี่เหรียญนะคะตัวเขาค่อนข้างเบื่อเนาะ มีความรู้สึกเบื่อเซ็งนะคะเบื่อเซ็งอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจแบบนี้เป็นต้นแม่หมอมองว่าเขาเป็นช่วงที่มีโชคนะหรือว่าดวงดวงความรักดวงการเงินหรือดวงอะไรบางสิ่งบางอย่างชีวิตของเขานั่นแหละกำลังจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะหรืออาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องเรื่องทรัพย์สินเรื่องโชคก็ได้นะ โชคใหญ่แบบนี้ก็ได้ด้วยนะ Wheel of Fortune ขึ้นมานะการเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตแหละในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อืมเขาอาจจะ มีเกณฑ์ไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินเงินทองทองนี่แหละนะมีเงินเก็บจะมีเงินเก็บมากขึ้นนะหรือว่าเขาเรียกอะไรนะหรือไม่ถ้าเป็นในเรื่องของอะไรก็อยู่กับตัวเองมากขึ้นก็ได้นะคะเอออยู่กับตัวเองมากขึ้นมาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของผู้คุณเป็นกันยังไงนะคะมาดูกัน เอาติดมาสองใบเอาสองใบเลยนะ <laughs> เอ่อห้าดาบกับ สิบ สิบคทานะคะ มาดูต่อ สิบเหรียญโอ้เดือนพฤศจิกานี่ในดวงความรักคุณจะเป็นยังไงนะ นะคะเออมีในเรื่องของการเงินเข้ามานะ ตัวของคู่ของเขาคุณเนี่ยก็มีในเรื่องของเรื่องเรื่องทรัพย์สินเรื่องโชคลาภเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ อืมมาดูต่อนะ The Moon อืม ระวังมีปัญหาปากเสียงกันหรือว่าอารมณ์นะในเรื่องของอารมณ์ที่มันแบบ พลุ่งพล่านมากอารมณ์ร้อนมากนะแล้วอีโก้สูงมากๆคือมันไม่ยอมกันเลยมันเป็นแบบนั้นนะคะเออถ้าเกิดว่ามันยังมีสภาวะนี้อีกคนนึงก็หนีแน่นอนนะมันอยู่กันไม่ได้หรอกมันทนกันไม่ไหวอะไรแบบนี้ระงับในเรื่องของอารมณ์บ้างนะคะ อืมระงับในเรื่องของอารมณ์บ้างมีสิบคทามีสิบเหรียญขึ้นมาแม่หมอมองว่ามันมีเกณฑ์ในเรื่องของการ การเงินหรืออะไรก็ได้ที่มัน หรือการเติบโตในเรื่องของธุรกิจครอบครัวแบบนี้ก็ได้นะคะเออแต่มันมีเจ็ดดาบขึ้นมานะมันมีในเรื่องของการหวาดระแวงซึ่งกันและกันการด้วยการทำอะไรลับหลังการทำอะไรที่มันไม่ซื่ออาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินด้วยไหมหรือว่าไม่ซื่อลับหลังกับครอบครัว เออเนี่ยแบบนี้ได้ด้วยนะคะเออมันมีพลังงานความหวาดระแวงหรือว่า ความกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันมีพลังงานแบบนี้ขึ้นมานะคะ แต่การเงินแม่หมอมองว่ามันน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นมาในในในชีวิตคู่ของคุณนะคะ อืมแต่ว่ามันก็มีเรื่องที่ไม่ดีขึ้นมาด้วยการทำอะไรที่มันไม่โปร่งใส การทำอะไรที่มันไม่เปิดเผย อืมยักยอกในเรื่องของเงินในเรื่องของอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรแบบนี้ เอ่อมาดูสรุปแล้วกันนะว่าไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะสถานการณ์ความรักของคุณนะชาวราศีตุลลัคนาตุลในเดือนพฤศจิกายนมาดูกันนะคะ เก้าถ้วย ควีนดาบ The Fool แล้วก็ Page of Wands เอ่อ The Star นะคะ ค่อนข้างที่จะสบายใจมากขึ้นนะ สบายใจมากขึ้น มีการปลดปล่อย มีการปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นนะคะก่อนหน้านี้มันก็มีในเรื่องของความ เคร่งเครียดแหละในความสัมพันธ์นะคะ เอ่อในความสัมพันธ์เคร่งเครียดอาจจะมีการปลดปล่อยการเป็นอิสระกันมากขึ้นแล้วแต่ใครจะทำอะไรก็ทำเลยเชิญเลยอะไรประมาณนี้นะเออมันประมาณนั้นอยากทำอะไรทำเออประมาณนี้นะคะเออมันเป็นอารมณ์นี้นะอีกคนนึงก็แบบเออสบายอกสบายใจที่จะทำอะไรแบบ มันมีพลังงานความที่แบบ อืมเจ้าชู้อะนะเออมีความเจ้าชู้เจ้าชู้ขึ้นมาด้วยนะคะอีกฝ่ายหนึ่งก็สามารถตัดได้นะอืมตัดได้ตัดอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันมันไม่มันไม่สามารถที่จะตัดกันได้หรอกเท่าที่แม่หมอมองนะแต่ว่ามันเป็นพลังงานแบบนั้นเออถ้าจะตัดตัดได้นะไปได้นะไปได้เลยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้อะนะมันก็อยู่กันอย่างแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ อิสระต่อกันเออมันเป็นแบบนั้นนะความอิสระต่อกันแบบนี้ก็ได้ด้วย อืมหรือมันอาจจะมีลูกเข้ามาเชื่อมโยง แบบนี้ก็ได้นะสุดท้ายแล้วก็ได้ปลดปล่อยนะได้ปลดปล่อยเยียวยาจิตใจกันเหมือนเดิมถ้ากรณีก่อนหน้ามันมีประเด็นอะไรในเรื่อง ลับๆเรื่องลักซ้อนเรื่องอะไรขึ้นมานะคะมันก็ประมาณนั้นนะไม่มีเกณฑ์ในเรื่องของการเลิกลานะอืม นะคะมาดูกันต่อนะต่อให้จะมีปัญหาอะไรด้านนี้มันก็จะเหมือนแบบอย่างนั้นนะเอออยากทำอะไรทำเชิญอะไรแบบนี้อ่ะมาดู ความรู้สึกนึกคิดกันบ้างนะคะคู่ของคุณคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ อยากหนี อยากเลิกอยากไป มาดูคุณบ้างนะคะคุณคิดและรู้สึกกับคู่คุณยังไงนะ Tower ไม่ต่างกันเห็นไหมต่างคนต่างต่างแบบ มันมีปัญหาเนี่ยความสัมพันธ์มันมีปัญหานะคะเออมันไม่ได้แบบอะไรกันหรอกนะแต่ถามว่ามันเลิกไหมถึงแม้จะคิดกับกันแบบนี้นะอยากจะเลิกอยากจะไปอยากจะอะไรกันก็แล้วแต่นะสุดท้ายมันไม่ได้ไปนะมันก็เยียวยาจิตใจกันมันก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมแบบนี้เป็นต้นมันเหมือนอย่างที่แม่หมอบอกแหละต่างคนต่างอยู่ให้อิสระต่อกันนะอยากทำอะไรทำอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลแม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ